สวัสดีครับ วันนี้ AE Inspector นะครับ เราอยู่กันที่ Facility บนชั้นบนสุดนะครับ ของโครงการ เอ็กซ์ ที เอกมัย เดี๋ยวเราจะพามาดูความพิเศษของ Lounge นะครับ ที่เป็นที่นั่งแล้วก็เป็นเหมือนอาที่นั่งคุยกันประชุมกันหรือว่าจะใช้อเนกประสงค์ก็ได้นะครับ พามาดูกันครับ อันนี้เป็นวิวกลางคืนด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านดูเลยคือตรงนี้ครับ คือจะเป็นที่นั่งนะครับที่เล่นระดับ คือตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงบริเวณตรงชั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีที่นั่งที่เล่นระดับลงไปด้านล่างเนี่ยสองข้าง และก็เป็นลักษณะเหมือน rooftop นะครับ เหมือนเป็นส่วนที่ยื่นออกไปแล้วเป็นกระจกนะครับ มองลงไปเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างนะครับ ผมมองว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษเลย แล้วก็เขาดีไซน์ให้มันโปร่งโล่งนะครับ สำหรับคนที่นั่งตรงบริเวณสีน้ำเงินเนี่ยก็น่าจะเห็นวิวที่ค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ใส่เป็นกระจกที่ High Ceiling มาเลย นะครับ ผมว่าห้องนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้โอ้โห สำหรับนั่งพักผ่อนเลยแล้ว ก็เปิดค่อนข้างที่จะดึกด้วยนะครับ ก็ลูกบ้านสามารถขึ้นมาใช้ได้อย่างสบายเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวให้ดูวิวกัน อาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้พาไปดูก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้ เขาจะมีเป็นลูกแก้วกลมๆนะครับ เป็นที่นั่งให้ด้วย แล้วก็มองเทควิวเหมือนกัน โอเค ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา AE Inspector ด้วยนะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้เจอได้พบเห็นอะไรสวยๆ เราจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ วันนี้ขอลาไปด้วยภาพสวยๆ บนชั้นบนสุดนะครับ ของโครงการ เอ็กซ์ ที เอกมัย ถ่ายให้ดูกว้างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกับ AE Inspector ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ